สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ของชาวเมถุนนะคะสำหรับผู้ที่เกิด 14 มิถุนาถึง 14 กรกฎานะคะ ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาหากใครทราบเวลาเกิดสามารถดูตารางลัคนาได้ที่ Google ได้เลยนะคะ เขาจะมีบอกไว้อยู่ มาดูกันว่าในเดือนอะไรนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวเมถุนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ มาดูกัน ในเดือน กุมภาพันธ์นี้ชาวเมถุนเป็นยังไงบ้าง ราชินีถือไม้เท้า โอ้ The World สิ่งแวดล้อมต่างๆ คุณจะมีความสุขกับสิ่งต่างๆ รอบๆตัวมากเลยนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ราชินีถือดาบ 6ถ้วย อัศวินถือถ้วย โอ้ หนึ่งเหรียญกำลังจะมีโชคทางการเงินนะเนี่ย โอกาสใหม่ๆกำลังที่จะลอยเหมือนลอย มีคนมายื่นเสนอสิ่งดีๆให้อ่ะ Strength 9ถ้วย ขอแค่คุณมั่นใจเท่านั้นเองกับโอกาสที่จะเข้ามา เพราะว่าโอกาสอันเนี้ยเป็นอะไรที่พลิกชะตาชีวิตของคุณเลยนะ การกำเนิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้น อุปสรรคทั้งหลายกำลังที่จะหมดไปอ่ะ เป็นยังไงอีก 2ถ้วย บางคนจะได้เจอเนื้อคู่ บางคนจะได้พบรัก มีเกณฑ์การสุขสมหวังในความรัก The Star ความหวังสิ่งใดที่คุณหวังไว้กำลังจะสำลิดผลในเดือนกุมภาพันธ์นี้ สิ่งดีๆ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความหวังกำลังใจ จะเจอช่องทางค่ะ ใครที่แบบว่า หากใครที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจอ่ะ ในช่วง อันนี้เป็นไพ่ก็อดทารอตของคุณนะคะ ไพ่พระศิวะ ในช่วง กุมภาพันธ์นี้คุณจะพบความกล้าหาญ ความเข้มแข็ง ความ เขาเรียกว่าความเด็ดเดี่ยวในจิตใจของตัวเองอะ energy ของความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่คุณทำอะ คุณจะมีไฟมากยิ่งขึ้น มี passion มีความหวังให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นน่ะ มีความสดใส มีการดูแลตัวเองได้ดีอีกอย่างหนึ่ง energy ของคุณเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์ได้โดยที่คุณยืนเฉยๆ เขาก็รักอะ พอเข้าใจคำนี้ใช่ไหม คุณจะมีเสน่ห์ การเข้าสังคมของคุณจะทำให้คุณได้เจอเนื้อคู่ของคุณ หรือคู่ของคุณหากคุณยังโสดอยู่นะคะ อยู่ในช่วงที่คุณมีเสน่ห์ดึงดูดคนเข้ามามากอะนะคะ คุณจะมีความมั่นใจ มีความสดใสมากขึ้นมากกว่าแต่ก่อน มีความมุ่งมั่นที่สูงขึ้น มีความฝัน ได้ออกงานสังคม ได้พบปะเจอกับผู้คน มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวในจิตใจมากยิ่งขึ้น อะไรที่แบบว่าคิดว่ามันอยู่นิ่ง ไม่ว่าจะในเรื่องของการงานหรือการเงิน มันกำลังจะออกดอกออกผลให้กับคุณแล้วนะ คุณจะมีความสุขในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวเมถุนความรักจะลงตัวมีเกณฑ์ได้เดินทางใกล้ชิดกับคนรัก มีเกณฑ์ได้เดินทางพบปะเจอกับคนรัก หรือคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะคะ คนที่คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ดิวอยู่ด้วยนะในเดือน แล้วก็ราชินีถือไม้เท้าขึ้นมาบอกอะไรกับราชินีถือดาบ คุณจะมีแรงขับเคลื่อนอะ <coughs> คุณจะมีแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้า ที่ไม่มีสิ้นสุดเลย ไม่รู้ว่าคุณได้พละกำลังมาจากไหน แต่คุณได้อย่างหนึ่งที่แน่ๆที่มองเห็นเลย The Star ความหวังมันเกิดขึ้นในจิตใจของคุณ ความหวัง ที่คุณเคยวาดฝันไว้ ที่คุณเคยคิดไว้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรดี ความรัก คุณกำลังที่จะเจอคนที่เข้ามาพุ่งจีบคุณแบบร้อนแรง <coughs> ขอโทษทีค่ะ มันต้องใช้คำว่าพุ่งจีบคุณอย่าง ร้อนแรงเลยนะ ไพ่พาสิวาออกมาในช่วงกุมภาพันธ์นี้กำลังใจ กำลังกายและใจที่เข้มแข็งกล้าหาญ สำคัญมากสำหรับคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คุณจะมีการที่ มีหน้าที่รับผิดชอบในหน้าที่การงานที่สูงขึ้น การงานมากขึ้น การงานมากขึ้นแต่คุณมีความสุขมากขึ้นนะ มีความสุขมากขึ้นมากกว่าแต่ก่อน การได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโอกาสต่างๆเข้ามา ก่อนอื่นเนี่ย สิ่งที่ ชาวเมถุนเนี่ย strength คือการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ไม่ให้มากเกินไป ไม่ให้น้อยเกินไป กลับมาโฟกัสในตัวเอง ถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีขึ้น แปลกไหมชาวเมถุน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราโฟกัสที่คนคนนั้น เราจะลืมหลงลืมดูแลตัวเองไปเลยนะ คุณมีความกังวลอยู่ในใจอ่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เปลี่ยนทิศทางค่ะ เปลี่ยนทิศทาง มีความรักแล้วก็จริง แต่เราอย่าลืมการทุ่มเทให้กับตัวเองด้วยนะคะ สำหรับชาวเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ สิ่งต่างๆที่คุณได้เพียรพยายามทำมาเนี่ย กำลังจะออกดอกออกผลให้กับคุณ ถ้าถามถึงในเรื่องของ1เหรียญเนี่ยที่เข้ามาสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในเดือนนี้มีอะไรบ้าง ไพ่1เหรียญคุณ ที่ผ่านมาคุณทำงานอย่างหนักนะ คุณทำงานอย่างหนักใช้ความอดทนมากๆเลยอะในการเพียรพยายามในการทุ่มเทในการดูแลเอาใจใส่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะคะ คุณกำลังได้รับ ความสำเร็จได้ผลกำไรจากสิ่งนั้นที่คุณได้เพียรทำลงไปความมั่งคั่ง อย่ากลัวที่จะ อย่ากลัว เขาเรียกว่าอะไร อย่าหมดหวัง อย่าสิ้นหวังนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ ต่อจากนี้หมั่นทำบุญ หมั่นทำทาน เพราะคนเนี่ย คุณอยู่ในช่วงกำลังดวงขึ้น ยิ่งบุญมีมากเท่าไหร่ ดวงยิ่งขึ้นมากเท่านั้นนะคะ หากคุณทำธุรกิจโอกาสทางเงินทางการเงินใหม่ๆเนี่ย ก็จะมาถึงแหละ บางคนเนี่ย ได้เงินมากเท่าที่คุณต้องการ อย่า เขาเรียกว่าอย่าดูถูกความสามารถของตัวเองเด็ดขาดเลยนะคะ การเดินทางสิ่งเหนื่อยต่างๆของคุณเนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ความสมบูรณ์ความสำเร็จกำลังจะเข้าสู่ตัวคุณ การเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายไปนะคะ ไพ่ใบเนี้ยไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ย คุณกำลังจะมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าหวามหัวใจมาสู่ชีวิตของคุณ ได้ผลลัพธ์ตอบแทนมากกว่าที่คิดไว้ แม้กระทั่งในเรื่องของการเงินซะด้วยซ้ำ ถ้าสถานะการการเงินกำลังติดขัด อยากที่จะบอกว่าสิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึงคุณได้รับเงินรวดเร็วทันใจ บางทีอาจเป็นเงินมรดก เงินตกเบิก หรือเป็นเงินที่ได้มากกว่าหนึ่งแหล่งอ่ะ ลองค้นหาความสมดุลระหว่างร่างกายและจิตวิญญาณ คุณจะมองเห็นความหมายอันลึกซึ้งและเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณสามารถจะเอาชนะอุปสรรคและข้อจำกัดต่างๆได้แล้ว ทีเนี้ยไพ่ The Star ปันชอบมากเลยเวลาขึ้นมา แต่ว่าทุกอย่างมาจากความเพียรพยายามนะคะ ถ้ายิ่งที่ผ่านมาคุณเพียรพยายามทำงานหนักมากเท่าไหร่ ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับเนี่ย มันมาถึงคุณแล้วในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ขอให้เชื่อมั่นและเชื่อถือในเป้าหมายของตัวเอง จงเริ่มต้นด้วยการกระทำตั้งแต่วันนี้นะคะ ความคิดของคุณ เริ่ม ความคิดของคุณเนี่ยอะไรที่เริ่มต้นวันนี้จะพาคุณไปสู่จุดหมายที่อยู่ อันใกล้ในอนาคตคุณกำลังเดินมาถูกทางแล้วนะคะ ในการมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของการงานการเงินด้วยคุณได้รับผลกำไรเกินคาดนะอันนี้จะบอกอีกทีนึงแล้วก็จะบอกว่ามีโอกาสในการหารายได้ในช่องทางใหม่ๆด้วยความรักกำลังไปได้ดีคุณจะเจอคนที่ถูกสเปคอย่างจัง แล้วก็สำหรับใครที่แบบความรักจืดชืดความรักแบบมีระยะห่างมีระยะทางห่างเหินกันไปก็จะกลับมาหวานแหววกันอีกเหมือนเดิมนะคะทีนี้มาดูการไพ่พระพิฆเนศอยากที่จะบอกอะไรกับชาวเมถุนบ้าง ในเดือน กุมภาพันธ์นี้ หากคุณจะลงทุนลงแรงหรือว่าขยับขยายกิจการหรือทำอาชีพเสริมเพิ่มเติมขอให้คุณศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะใช้สติไตร่ตรองหาข้อมูลรายละเอียดต่างๆให้ดีแม้กระทั่ง ใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณเหมือนกันอย่าหวั่นไหวต่อเหตุการณ์ต่างๆสถานการณ์ ต่างๆที่พาขอให้มีศรัทธาที่แน่วแน่และมั่นคง ไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวเมถุนอีกบ้าง เนี่ย การเหนื่อยสิ่งที่คุณเหนื่อยมาตลอดเพียรพยายามมาตลอด การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะมาสู่ชีวิตคุณแล้วเปลี่ยนแปลงไปในเขาเรียกว่า ในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยอ่ะไพ่จงมีความสุขกับความอุดมสมบูรณ์ ที่ชีวิตมอบให้เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณมีความอุดมสมบูรณ์อย่างเพียงพอที่จะทำตามความปรารถนา พระพิฆเนศแนะนำให้คุณชื่นชมและขอบคุณสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวคุณในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคำอวยพรการได้รับการปฏิบัติอย่างดีของขวัญมิตรภาพและความรัก แม้กระทั่งขอบคุณตัวเองอวยพรตัวเองบ้างการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณยังอาจหมายถึงการค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นนี่คือเวลาเนี่ยนี่คือเวลาแห่งการเรียนรู้แห่งการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการปฏิเสธที่จะเผชิญกับประสบการณ์ใหม่และพัฒนาตัวเองซึ่งไม่เป็นผลดีกับคุณนะคะ มีเพียงคุณคนเดียวที่ทราบว่าจริงๆแล้วหัวใจคุณปรารถนาสิ่งใดควรทำความเข้าใจและจัดการกับมันอย่างต้องการอย่าง จัดการกับความต้องการของคุณโดยอาจรับฟังเสียงของหัวใจความฝันความหวังสิ่งที่คุณปรารถนาบางครั้งไพ่ใบนี้แปลว่าคุณกำลังทำสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ต่อความคาดหวังจากคนอื่น คุณทำตามความคาดหวังของจากคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่า นะที่ผ่านมาคุณทำเพื่อคนอื่นมามากแล้วไพ่พระพิฆเนศเนี่ยอยากที่จะให้คุณซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองบ้างอยากทำอะไร ทำอะไรให้ตัวเองบ้างอะ คุณจะมีความกังวลคือห่วงในจิตใจของผู้อื่นมากเกินไป จนหลงลืมดูแลตัวเองเลยซะด้วยซ้ำ แม้กระทั่งความรักค่ะใครเป็นคนที่วิ่งตามความรักค่ะใครเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับ ความรัก ลองหันกลับมาทุ่มเทให้กับตัวเองบ้างสิ นะคะ มาดูกันว่าลูกเต๋าอยากที่จะบอกอะไรกับชาวเมถุนนะคะ จงรักด้วยใจที่เมตตา จงรักด้วยใจที่เมตตาทุกคนมีข้อดีข้อเสียแม้กระทั่งตัวเองรักและเมตตาตัวเองบ้างทนุถนอมหัวใจตัวเองบ้างแล้วคุณจะทนุถนอมความรักความสัมพันธ์เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การอย่าอคติต่อตัวเองมากเกินไป นะคะคุณจะได้เจอคนที่ถูกตาต้องใจคุณด้วยแหละเขาจะพยายามทำทุกๆอย่างให้กับคุณ ถ้าคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ อะไรที่มันทุกข์อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจ วางมันลงบ้าง สิ่งที่คุณควรทุ่มเทในเดือนกุมภาพันธ์นี้ควรทุ่มเทให้กับตัวเองนะเพราะดวงคุณเนี่ยกำลังขึ้นนะทั้งในเรื่องของความรัก การงานแล้วก็การเงิน มีเกณฑ์ขยับขยายมีเกณฑ์ที่คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเองอะ คุณอาจได้รับของถูกใจจากคนรัก ดูแลตัวเองให้ดีบ้าง Strength พยายามควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกควบคุมความคิดคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นดูแลตัวเองให้ดีการที่สิงโตเนี่ยยอมผู้หญิงคนคนหนึ่งเนี่ย รู้ไหมว่าเขามีทั้งความเก่ง เขาสิงโตยอมด้วยมือเปล่าโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณอยู่เฉยๆคุณแค่ทำตัวเองให้ดูดีทำตัวเองจัดการสมดุลเนี่ยเป็น infinity อยู่บน ผู้หญิงคนนี้ จัดการสมดุลให้กับตัวเองจัดสรรเวลาทำงานเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองเขายอมคุณหมดใจอยู่แล้วแหละถ้าคุณมีปัญหากังวลอยู่ในเรื่องของความรักกันนะคะสำหรับชาวเมถุนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย